โอเคครับวันนี้มาอยู่กับผม 411 Project และนี่คือ ROV นะครับ เอาละมาตามติดชีวิต maloch อ้วนๆกันนะครับ เรียกอะไรกันเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลย เอาครับ หนาแน่นมากตรงกลาง เชือดไปหนึ่งที อย่าทำน้อง อย่าทำน้อง โอ้โห หน้าที่ของโรมที่ดีก็คือต้องคุ้มกัน carry นะครับ อย่าให้ carry ต้องเสียเลือดเนื้อ ชักหน้าไม่จบ ชักหน้าไม่จบ เรียกได้ว่าวุ่นวายพอสมควรครับ เปิดมาแมตช์นี้ เชื่ออาปาดไปอีกหนึ่ง ไม่ไหวครับ ไม่ไหว คือยืนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เลือดดำไปหมดแล้ว โอ้ยกลับเลย ซิลลองแอคแท็กนะครับ ก็ไปแอคแท็กเองดี <laughs> เมื่อกี้เสีย first blood ไปนะครับ เพราะว่าซิลเถื่อนจัดๆนะครับ ไม่เป็นไรครับ เหมือนว่าจะได้แลกกันมา เคลียร์ creep ก่อน โอ้โห ไม่ไหวครับ ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริง โดนป่าเติมครับ ช่างน่าสงสารนะครับ maloch และโจ๊กเกอร์ ผู้ไม่มีทางสู้ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ เข้าประจำที่ คราวนี้อาจต้องระวังมากกว่าเดิมนะครับ โอ้โห เขาเอามังกรกันไปละ เราเริ่มต้นด้วยความยากลำบากครับ จะยึดพุ่มก็ไม่ได้เลย ลงฝั่งนู้นก็ไม่ยอมให้ผมเล่นง่ายเลยนะครับ เคลียร์ creep โอเค ยึดพุ่มครับ โอเค ยึดพุ่มครับ อ้าว มากันอีกแล้ว อยู่ไม่ได้จริงๆ อยู่ไม่ได้อยู่ ผมดูในแมปแล้วยังไม่มีใครมานะ รอก่อน รอก่อน รอเพื่อนพร้อมๆก่อน โอเค เพื่อนมาแล้วครับ ผมจะเข้ายึดพุ่มแล้วตอนนี้ เพราะว่าเพื่อนมาแล้ว อ้าว อีกนิด ไม่กลับบ้าน ทำไมอ่ะ ทำไมไม่กลับบ้านล่ะ ทำไม กระทืบไปหนึ่งที แบนๆไปครับ ถ้าโรมไม่อยู่ ถ้าโรมเขาไม่อยู่ โรมเราก็ห้าวครับ อ้าว มา เขามาหมดแล้วนะครับ โห เขามาหมดแล้ว เขามาหมดแล้ว อยู่ไหม อยู่ ยืนไหวไหม ไม่ไหว ไม่ไหวตอนป่าเขามานะครับ ตอนนี้สังเกตได้ว่ามีคนหัวร้อนแล้วนะครับ <laughs> โอเคยึดพุ่มได้ครับยึดพุ่มได้ เอาครับเข้าเคลียร์คลิปก่อน เหมือนนัตยาจะไม่อยู่ครับตอนนี้ โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว รอครับผมรอครับ รอเพื่อนมา โอเคโดดช็อกไปหนึ่งทีเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าครับอย่าทำน้อง อย่าทำน้อง อย่าทำน้องครับไม่ได้ครับ ไม่ได้อย่าทำน้อง โอเคไฟนี้สวยนะครับอ้าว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 ไม่กลับบ้าน สิวเถื่อนจัดๆครับเอาป่าเขามาครับป่าเขามาครับ จังหวะนี้ทีมผมกดดันสุดๆครับ ยังครับยังผมยังไม่ยอมนะ ไม่ให้เข้านะ โอเคได้มังกรครับ โอเค โอเคในความกระโดดนะครับเมื่อกี้ ถือว่าช็อกได้ดี ผมเลือกเป็นเกาะกันระยะใกล้นะครับ เพราะว่าดูแล้วมีแต่ตัวคุกกี้ตีมง เกาะกันใกล้ก็คือว่าไอ้พวกที่กันใกล้ๆอย่าทำน้อง โอ้โห เกาะที่กันใกล้ก็คือหมายความว่าถ้าเขามาตีเราเขาก็จะช้าลงนะครับในระยะใกล้ เฉือนไปอีกหนึ่งที โอเคเคลียร์คลิปดีมากครับผมก็ ไล่โจ๊กเกอร์กลับนะครับ แล้วก็ถือโอกาสกลับด้วย เพราะว่าแทงที่ไม่มีเลือดก็คือไม่ใช่แทงครับ รู้สึกว่าต้องเคลียร์คลิปขวา เรียบร้อยครับ เล่นบางทีเมดบางคนนะครับก็นึกว่าตัวเองเป็นออฟนะครับ มาดันป้อมคนเดียวก็ตายไปดิครับ โอ้เฉือนหน่อยเฉือนหน่อยโอ้โหหนีไม่มีทรงเลยครับช้าง เอ้า เอาจะมา warp ต่อหน้าโอ้โหนี่มันดูถูกกันเกินไปครับ แอดซิดจะมาทำอย่าทำน้องอย่าโอ้โหผมเสียใจมากครับ โอ้โหช่วยไม่ได้มันเถื่อน หนีไม่มีทรงเหมือนกัน หนีไม่มีทรงเหมือนกันครับ MALOCH อ้วน เมื่อกี้มันหนักพุงครับเกือบกระโดดไม่ไหว เขาคุกคีตีมงกันอยู่ครับ โอ้อย่าทำ อย่าทำน้องโอ้โหเขาจะเอาครับ ผมจะปล่อยไม่ได้ โอเคผมได้กันใกล้แล้วครับต่อไปต้องออกกันเวทต่อ นำทีมครับนำทีมถลุงป่าฝ่ายตรงข้ามครับ เคลียร์ป้อมไป เอาช้างมาช้างมา มา ผมช็อกผมจะได้นะพอช็อกผมจะได้นะ ผมต้องคอยกัน carry ครับ นี่โซนไว้โซนไว้ไม่ให้เข้า ก็มาสิครับก็มาสิครับ โซนไว้ครับ ไม่เข้าครับ ผมให้สัญญาณเพื่อนนะครับเอ้ยไปเอามังกรกันดีกว่า เอ้ยอย่าทำน้องอย่าทำน้องเอ้ย เอ้ย เอาช้างช้างครับช้างลึก โดดด้วยความรวดเร็ว อีกนิดนี่ขอห้าวจริงๆครับ ได้กันเวทแล้วนะครับ นี่เป็นโอกาสดีที่จะจัดการอพิซซอลนะครับ เพราะว่าเขาหนีเรากลัวเรากันไปหมดแล้วนะครับ ซิลอยากได้ Slayer ต่อครับแต่ผมคิดว่า น่าจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่ Slayer ต้องได้ครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ ผมต้องไปช่วยโจ๊กเกอร์ก่อนโจ๊กเกอร์พยายาม จะ หลังตรงนั้นไว้ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าโอ้โห เราจะช่วยโจ๊กเกอร์ได้ไหม โจ๊กเกอร์ ผม ยังไม่เสียป้อมครับ อันนี้ผมจะไม่ออก การเวทมากครับ เอาเป็นหนักไปทางรีเจนนะครับ ต้องตาย ต้องตายครับ ต้องตายครับ มาลุกไล่โจ๊กเกอร์ของผม เนื่องจากเขามาอยู่ตรงนี้กดดันเลนล่างกันหมดนะครับ ก็ทำให้เสียป้อมบนกันไป แล้วเลนล่างก็ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ผมกับโจ๊กเกอร์อยู่2คนเอาอยู่นะครับ ผมก็นำทีมลุยป่าฝ่ายตรงข้ามครับ แล้วก็เคลียร์ป้อมต่อ ทีมผมก็มีผมกับโจ๊กเกอร์2คน <laughs> เหยียบไปอีก1ที โอ้ยหนีกันป่าราบไม่มีอะไรให้เหยียบเลย น่าจะจบแล้วครับ เรียบร้อยกันไป ก็เป็นเรื่องธรรมดาชิวๆนะครับสำหรับแรงง่ายๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ